สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้หมอลำแจ๋มจิติมานะคะสิมาลำทำนองกาฬสินธุ์ให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะม่วนบ่ม่วนจั่งใดนั่นกะอดสาฟังไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้ออดสาเงียนกินข่าต่างขิงอดสาเงียนกินลิงต่างกระต่ายอดสาฟังผู้ฮ้ายซ้ำพ้อผู้เพิ่นดีเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนๆค่ะ แล้วมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ เราฟังบทก่อนทำนองแน่น จะตามแล้วเด้อแฟนพวมเผยร้องเอามากล่าว และนับว่าดวงกำลังยาวเป็นดาวเสียงมาอยู่สน หนทาง นี่หากบ่ตัน เฮ้ย และพี่สมจิตบ่แบ่งสันหันมาซอยลอยมาดึง แล้วบ่เป็นบึงแล้วลืมคอง ไหลป่าน้อง เถียงนา น้อย และยังมาอ้อยมาตุ่มสุมแสงแล้วพายาง และบ่เป็นงัวลืมหาง แม่นสิดังเด้อกองฟ้า ยังเห็นหน้าแม่นอวยคืน และสาธุเด้อขอให้วงราบรื่นคุณพระพุทธให้แนมเห็น คุณพระธรรมแม่มาแล ส่วนพระสงฆ์ ให้มา ตุม ละพยามีให้สีจาผู้เพิ่นลงทุนมาหลายเฟืองอย่าได้บิน วงสมจิตบ่อทองให้โพบินคือจังเดือนเด้ออยู่ฟ้า ทอแสง จ้าแม่นกลมแฟน และให้ยอมรับทั่วแคว้นว่าเป็นหนึ่งในสยาม ให้แฟนตามแฟนโฮม เบิ่งแสดง แล้วนำจาง ระวังบทก่อนลงไว้แจ่มจิตติมาเป็นคนเอ่ย พี่สมจิตบ่อทองนำมาเผย บทนิทานในเรื่องนี้ มันมี เขา แม่นกล่าวไป ย มันมีเขา แม่นต่อไป ใส่ลังลัง โอ้ย โอ้ยเด้ น้อง